กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ จัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมเนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปี เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทรงมีพระอัจฉริยภาพยิ่งด้านนวัตกรรมจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก้งดินในฐานะพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย พร้อมประกาศผลสุดยอดผลงานนวัตกรรมไทยจากรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรตินวัตกรและองค์กรนวัตกรรมไทย ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นและเป็นประโยชน์ต่อองค์กร สังคม ประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน และภาคการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย และรางวัลนวัตกรรมข้าว ซึ่งเป็นรางวัลนวัตกรรมที่ เอ็น ไอ เอ ได้ร่วมดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ
ทุกปีฮะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยจะมีการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ทุกวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีนะคะ เพราะถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติพระบิดาแห่งนวัตกรรม ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ฉะนั้นทุกวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ยเราจะมีงานมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละปีจะมีรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ผู้สื่อสารนวัตกรรม องค์กรนวัตกรรม รวมถึงจะมีการมอบรางวัลนะ Thailand Innovation Award นะที่เราร่วมกับทางสมาคมวิทยาศาสตร์และวิทยาถัง แล้วก็เรามีมอบรางวัลนวัตกรรมข้าวไทยนะร่วมกับที่ข้าวไทย ฉะนั้นจะเห็นนะว่ามีเรื่องของนวัตกรรม และนวัตกรหลากหลายมิติมากที่รับรางวัลแต่ละปีค่ะ แน่นอนที่สุดนะนวัตกรรมเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของทุกประเทศนะและประเทศไทยเราก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เศรษฐกิจและสังคมเราเติบโตได้ดีขึ้น แน่นอนที่สุดนะ เอ็น ไอ เอ เรามีกลไกในการส่งเสริมนวัตกรรมไทยนะทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้คอนเซ็ปต์ของ Groom Grant Growth และ Global ฉะนั้นในปีนี้การได้ให้รางวัลแก่ผู้ที่เป็นนวัตกรหรือบริษัทต่างๆเนี่ยจะเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างการรับรู้ถึงสินค้าและบริการต่างๆ สามารถต่อยอดในการขายสินค้านั้นในประเทศและต่างประเทศ ฉะนั้นเรามองว่า product สินค้านวัตกรรมหรือบริการของไทยเนี่ยนอกเหนือจากเก่งในประเทศไทยแล้วเราอยากให้เติบโตในตลาดต่างประเทศด้วย ฉะนั้นเราจึงมีกลไกนอกเหนือจาก award แล้วนะยังมีการส่งเสริมเรื่องของการขยายธุรกิจไปต่างประเทศด้วยค่ะ อย่างนี้รางวัลที่เราทำนะ Thailand Innovation Award เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของทำกับสมาคมวิทยาศาสตร์ในทุนธรรมเนี่ยจะเป็นน้องๆระดับที่เป็นมัธยมนะซึ่งน้องๆเหล่านี้เก่งมากๆ ส่วนเรื่องของมหาลัยเนี่ยเรามี Startup Thailand League มีการทำ pitching มีการประกวดรางวัล เรามอบในงานไซต์นอกเหนือจากนี้เรามองว่าน้องๆกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะส่งเสริมเขาจดทะเบียนบริษัท และถ้าในอนาคตเขาสามารถ run business เกิดความสำเร็จเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นนะเราต้องหาทรายเม็ดใหม่น้องๆ young generation พวกสตาร์ทอัพต่างๆ ให้เกิดขึ้นในการทำธุรกิจได้จริง ในขณะเดียวกันนะปัจจุบันนี้เรายอมรับว่าสภาวะเศรษฐกิจนั้นอยู่ในช่วงที่ถดถอย ฉะนั้นการส่งเสริมนวัตกรรม หรือส่งเสริมน้องๆเยาวชนนะให้ทำธุรกิจโดยเฉพาะสตาร์ทอัพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นไม่เพียงเฉพาะเงินทุนที่ต้องให้น้องๆในเรื่องของการทำนะสตาร์ทอัพแต่จะต้องเอา mentor เรื่องของการทำ business plan รวมถึงการทำ business matching เพื่อให้น้องเหล่านี้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ แน่นอนที่สุดนะผู้ที่รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในทุกปีเป็นคนที่มีสินค้าและบริการขายอยู่ตลาดอยู่แล้ว แต่การได้รับรางวัลนั้นนอกจากจะเชิดชูเกียรติแล้ว เขาจะได้เป็นการรับรู้เพราะเราสร้าง awareness สร้างการรับรู้ ซึ่งวันนี้ก็มีสื่อหลายรายนะที่มา present เอาถึงเรื่อง product สินค้าบริการต่างๆ ออกสู่ public ให้ประชาชนได้รับรู้ ฉะนั้นเหล่านี้จะเป็นช่องทางสร้างการรับรู้ในการตลาด หรือแม้กระทั่งสินค้าและบริการ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะว่าสินค้าและบริการนวัตกรรมไทยนั้นไม่แพ้ชาติไทยในโลก อยากให้คนไทยนะอุดหนุนสินค้าบริการนวัตกรรมของคนไทย แล้วคุณจะรู้นะว่าของเราเก่งจริงๆ ในอนาคตเราเชื่อว่าผู้ประกอบการที่รางวัลจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้สู่การเป็นชาตินวัตกรรม ตามสโลแกนที่เราบอกนะ เอ็น เอ Leading Thailand to Innovation Nation ซึ่งวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านนะ ท่านได้เป็นคนที่มีสร้างความสำคัญให้กับประเทศไทย และก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ